วันพีซล่ะ
อ่าฮะ
มีอยู่จริง ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะวันนี้ผมพุทธนะฮะวันนี้อยู่ในรายการ PUD TV อีกแล้วนะครับนะก็ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fight Path นะครับนะนี่ฮะก็เป็นเกมที่ทำให้ผมอยากสอนสมัครเจ้าตัวของ WeChat ครับผมนะแต่เกมนี้มันไม่สามารถสมัครผ่าน WeChat ได้ครับผมนะ มันจะสามารถสมัครผ่านได้2ทางก็คือแอป TapTap ครับผมนะแล้วก็ 4399 นั่นเองครับผมนะแอปที่ทุกคนกลัวว่าจะมีไวรัสติดมาไหมนะก็ ผมก็ได้ทำการสมัครผ่านเจ้าตัวบัญชีของ 4399 นะครับนะเนี่ย เผื่อทุกคนไม่เชื่อผมนะเนี่ยนี่คือตัวของ 4399 นะครับผมนะซึ่งตัวของ TapTap เนี่ยมันจะไม่มีปุ่มลอยของ 4399 โผล่มานะครับนะโอเค ก็ถ้าใครอยากเล่นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนสมัคร 4399 นะครับนะซึ่งผมก็อยากจะสอนสมัครแอป 4399 อยู่นะครับนะแต่ผมอะเคยสมัครไปแล้วเว้ยแต่ผมไม่รู้วิธีการสมัครต่อคือมันจะถามแบบ บัตรประชาชนจีนครับผมนะถามอะไรเยอะแยะถามชื่อจีนอะไรอย่างเงี้ยผมนะก็สมัครยากครับผมนะสมัครยากมากๆเลยครับผมนะแต่ถ้าใครอยากเล่นจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนสมัครนะครับนะโอเคในคลิปนี้เนี่ยประเด็นก็ไม่ได้อยู่ที่การสมัครนะครับนะแต่อยู่ที่ตัวนี้ครับผม นี่นะฮะก็ เป็นตัวที่แบบ ตัวที่ผมสุ่มได้แล้วผมดีใจมากเดี๋ยว ก็ตอนนี้ผมนะในตอนนี้ผมก็ได้ทำการพูดยาวมากเลยผมนะผมได้ทำการพูดสาธยายถึงเจ้าตัวหนวดขาวผมนะก็คือผมได้ทำการ พูดแบบพูดเยอะมากเลยผมแต่เสียงพูดของผมเนี่ยมันแบบนี้บอกแบบ อย่างนี้ครับผมนะก็แบบมันจะไม่เหมือนเสียงที่ผมพากย์ครับผมนะแต่เสียงมันจะแบบน่ารำคาญกว่าเสียงที่ผมพากย์นะครับผมนะก็ผมก็เลยต้องมีการพูดสาธยายแบบนี้ก็โอเคผมเดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปต่อเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมอัดไว้นะครับนะโอเค เมื่อไหร่จะมาวะ จะตัวสุดท้ายแล้วจะตัวสุดท้ายแล้วนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วโอ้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  หนวดขาวโอ้มาแล้วโอ้ my god ฮึดดาวโอ้ยโคตรเท่บอกเลยโอ้แชร์แชร์แชร์ต้องแชร์แล้วตรงนี้ต้องแชร์แล้ว กดแชร์เลยปึ๊บปึ๊บกดยกเลิกอ่ะเรียบร้อยโอ้ยโอ้ดีใจดีใจก็นั่นเป็นตอนที่ผมสุ่มได้นะครับนะโอเคก็ เลเวลของตัวละครหนวดขาวของผมเนี่ยก็ประมาณนี้ นี่ครับผมนะก็เลเวล83นะครับนะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากผมนี่ก็คือการ์ดครับผมนะหลายคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็รู้นะครับว่าการ์ดมันทำอะไรได้ผมนะ3การ์ดข้างหน้าครับผมนะก็คือการ์ด เพิ่มเลเวลครับผมนะหรือเพิ่ม stat ของตัวละครนั่นเองครับผมนะกับการ์ดข้างหลังก็คือการ์ดของ skill ตัวละครครับผมนะนี่ครับผมนะของผมก็ใส่ไป2การ์ดเลยนะครับโอเค แล้วนี่ก็จะเป็น สกิลที่เราอัปเกรดได้ครับผมนะถ้าเราอัพขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นสกิลที่แบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอันเก่าผมก็นี่ฮะก็นี่ก็เป็นสกิลติดตัวของมันอยู่แล้วนะครับนะไม่ใช่สกิลติดตัวหรอกก็เป็นสกิล4สกิลของหนวดขาวครับผมโอเค นี่ก็จะเป็น เหรียญครับผม เหรียญนี้ก็เป็นระบบที่ไม่ใหม่แล้วนะครับก็ อยู่มาเดือนกว่าๆแล้วครับผมนะไอ้ระบบเหรียญเนี่ยก็ผมก็ได้เหรียญสีฟ้าครับผมนะก็เลเวล20กับทุกอันแล้วโอเค ก็ประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวสกิลตัวละครของหนวดขาวกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในหน้าของการต่อสู้แบบฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนะที่เห็นลูฟี่ยืนอยู่นั้นก็เป็นลูฟี่บอทนะครับนะก็ยืนอยู่งั้นแหละครับผมนะก็สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับผมนะแต่คนที่ เคยเล่นแล้วเนี่ยก็ข้ามไปได้เลยครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำขีดไว้ข้างล่างครับผมโอเค ก็นี่ฮะ ก็ไอตรงที่สกิลที่กล้องของผมเนี่ยซูมเข้าไปก็คือสกิลการ์ดของตัวละครครับผมนะก็คือเอาสกิลการ์ดหมุนมาครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการกดให้ทุกคนดูครับผม นี่ครับผมนะ แล้วไออันที่2เนี่ยครับผมนะก็คืออันที่2/2ครับผมนะที่ผมซูมเข้าไปแล้วฮะก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งในการต่อสู้ครับผมนะซึ่ง มันจะเหมือนจะลงมาช่วยเราครับผมประมาณนี้ นี่ครับผมนะแต่ถ้าทุกคนอยู่ใน arena ครับผมนะหรือการแข่งขันครับผมนะก็จะ สามารถแบบ สู้ได้ครับผมนะ สามารถกดสกิลนั้นแบบสมมติคุณโดนยำอยู่ก็สามารถกดสกิลนี้ได้ครับผมนะโอเคต่อไปนะครับผมนะต่อไปก็คือสกิลตรงที่ผมซูมไปครับผมนะก็คือสกิล1ครับผม เนี่ยฮะสกิล1ก็จะสามารถชาร์จได้ครับผมนะเหมือนกับตัวละครใหม่ทั่วไปครับผม นี่ครับผมนี่คือการชาร์จครับผมนะ เดี๋ยวผมจะตีแบบธรรมดาให้ทุกคนดูครับผมนะ นี่ครับผมนะตีธรรมดาก็จะ damage เบาลงหน่อยนะครับนะโอเค แล้วก็สกิลหนึ่งเนี่ยก็จะมีสกิลพ่วงมาครับผมนะนั่นก็คือถ้าตีปกติปุ๊บก็จะมีสกิลพ่วงมาประมาณนี้ฮะ นี่ครับผมก็ถ้าคุณกดชาร์จก็จะประมาณนี้ นี่ครับผมถ้าเกิดชาร์จปุ๊บมันจะทำการกระโดดใส่ครับผมนะโอเค สกิลที่2นะครับนะสกิลที่2ก็จะเป็นสกิลนี้เลยนะครับนะก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันครับผม ตูมนี่ฮะสกิลที่2เนี่ยก็จะมีสกิลแฝงร่วมมาอีกก็คือสกิลที่ผมหมุนอยู่เมื่อกี้ครับผมนะตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะมากดแบบธรรมดาเลยครับผมนะปึ๊บ นี่ผมธรรมดาก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ฮะก็ ถ้าเกิดเราชาร์จเนี่ยก็จะประมาณนี้ ปึ๊บนี่ฮะถ้าเราชาร์จนี่ครับผมนะ สกิลที่3นะครับนะสกิลที่3ก็จะเป็นสกิลกึ่ง ulti ครับผมนะนั่นก็คือถ้าเกิดคุณใช้ในแมตช์ปกติเนี่ยอันนี้คือผมเปิด สกิลแบบไม่มีวันหมดนะครับผมนะก็คือคุณจะสามารถกดได้ประมาณนี้เลยนะครับนะกดได้รัวๆเลยครับผมนะแต่ถ้าในแมตช์ปกติเนี่ยคุณกดไปแล้วปุ๊บคุณจะไม่สามารถใช้ ulti ได้ครับผมนะประมาณนี้ครับผม โอเคผมนะเดี๋ยวเราจะมาลองสกิล3กันเลยนะครับก็สกิล3เนี่ยก็จะไม่สามารถชาร์จได้ครับผมนะก็คือตีแล้วก็ตีเลยครับผมนะ นี่ฮะ นี่นะครับผมนะสกิล3เนี่ยก็จะมีสกิลไม่ใช่สกิลแฝงครับผมนะก็คืออีกสกิลหนึ่งเลยนะครับนะก็คือเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นมาจากคนละรูปกันเลยครับผมนะแต่ถ้าคุณกด เห็นไหมครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมเห็นไหมครับผมนะ ผมลืมบอกครับผมตัวละครตัวนี้ก็จะมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ การที่โทรศัพท์เราจะสั่นด้วยครับผมนะสมแล้วที่เป็นตัวที่กิน ผลสั่นสะเทือนเข้าไปนะครับผมนะโอเคสกิลสุดท้ายหรือสกิลที่4ก็คืออย่างนี้ครับผม นี่ครับผมนะ เท่มากครับผม
新時代に俺の乗り込む船はねえ。
โอ้ยดีครับผมนะ สุดยอดเลยครับผมนะโอ้โหนี่ครับผมนะสำหรับสกิลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ผมนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกิลทั้งหมดที่ผมรีวิวให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมนะก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมนะผมแค่อยากมารีวิวตัวละครครับผมนะถ้าเกิดมันมีตัวละครใหม่เข้ามาเนี่ยผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมนะโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ